สวัสดีค่ะ แม่ออจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้พามากินอ่าทำกินข้าวแลงนะพี่น้องเนอะ ข้าวแลงกับหยังจ้าข้าวแลงกับเอ่อ ต้มตีนไก่ต้มยำตีนไก่ มาได้จ้ามาเด้อ เบาๆอยู่ กินโลด โอ้ แจ่วบักกอกพี่น้องแจ่วบักกอก แจ่วบักกอก ซ้อนในเพชรแล้วบัดเนี่ย แจ่วบักกอกจ้า กับข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อ แจ่วบักกอกหอมๆ โอ้ยงานใส่ลูกแล้วบัดเนี่ยอ่ะ กินกันตึงเพื่อน ตีนไก่ต้มสองชั่วโมง เปื่อยแห้ง แจ่วบักกอกหมักแห้ง รสน้ำหอมๆ ตีนไก่เปื่อยๆ ป้าป่าเฮ็ดหยัง ป้าป่า เฮ็ดหยัง
อิหยัง
เฮ็ดหยังอยู่อ่ะ
อิหยัง กินหยัง
ป้าเฮ็ดหยังคะป้าป่าเร็ว
パパ何してる？
魔女の料理。
ครับ
魔女の料理だよ。
นั่งอยู่ดีก่อน
マリオ。
หุงหม้อหุงข้าว
สวัสดีค่ะ
あ、どうぞ。
นานามิซุปไก่ซุป
ก็จะได้หุงหม้อหุงข้าวอัน
え
หุงทิ่มไว้แล้วออกข้างนอก
แม่จ๋าอยากกินซุป
มากินทำไมลูก
กินดงปังแม่จ๋าอยากกินผักผักกับซุป
ผักกะเหี่ยวเหี่ยว อืม
ยูยูยู
อืมอืม
โอ้ยเชอรี่
มานั่งนะแม่อยากจอดพริกค่ะผมจะคล้องบ้างเห็นหน่อยๆต้มสองชั่วโมงกระดูกบ่เปื่อยแต่เนื้อเปื่อยแฮงบ่ได้ใส่หม้ออัดแรงดันอ่าแต่กับเตาไฟฟ้าบ่ได้มันเตารุ่นสมัยโบราณแซ่บ
แม่จ๋าแม่ครูบาฉัน
เหี่ยวไปแต่ก็บ่เอาทิ่ม
パパクマさんのウィーンどこ行った？
今充電。電池ない。
クマ、クマさんのウィーンどこ行った？
だから電池ないから今充電してる。
うわー、めちゃんのさはクイーン。
มันมีป้าปา
扇風機。
เส้นพวกกินยังลูก
シェブキじゃない。
นั่นนี่
クマさんの家ってってウィーン。どこ？
ตีนไก่กับใหญ่ใหญ่อวบดีเขาก็ติดมือดีดีติดทุกนิ้วเลย
I love it. Wow.
มักมักแจ่วบักกอกหอม
I don't know.
To play with um, no. Go, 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 go. Let's go. La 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 la. La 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 la. I take you for four. I take you for me. Um, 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 I take crunchy, crunchy pink.
เปื่อยดีฮะ
Carrot crunch. Crunchy, yum. Yep, yummy crunch. I like it. Let's
ค่ะ มึงตีนนี่
let's take a pencil.
ตีนยังไม่ใหญ่คักไงเนี่ย
Okay.
เปื่อยฮะ
Ah,
มันร้อนมากมันหลุดออกเลยขอปากเรา
ah, correct. Yeah,
อืม
これ、これ、これ、これ。
ครับ
Ah. Let's take our
ครับ
Let's
เจ้าบอกกว่า
Let's say poopy like a grandma said.
ผักเหี่ยว ผักมาใหม่ละ
Poopy.
ผักติดมือ
I have a fun to play with. No, I can't see the mountain. I play with everyone and you said. Everyone. C F Uh, okay, let's
อากาศก็หนาวหนาว
Okay, I can lay medicine for you. Can you get? You so much fun today. Okay, let's take a medicine. Cannot.
โอ้ย เปื้อนแล้ว
And can can I I'll kill medicine? You ready? I can eat medicine. I like this one today. Okay, this one's in two May. Two May two two. My little piece of tree. Hey, look at it. Let's get medicine time.
อืม แซ่บ
No, wrong way. Think about the carries. Think about the place. I don't know. A lot. Okay. I mentioned to carrot and boo carrot. Picky picky. Okay. Open white.
อืม เอาเหี้ยปาก หิวข้าวเนี่ยพี่น้อง ข้าวมันตกหอดท้องจะคำเนาะมันจะแนวอื่น มันจะหามันประโยชน์
I miss you. And take water. Water should be.
ไม่ให้มากกินเนื้อบ้างนะ มองนี่มันน่ะ แซ่บเนาะมันนุ่มนะ
Wait on.
ละลาย
You have wait.
ใส่บักขามเปียกบักหลายหนึ่งบีบบักนาวใส่อีกมักส้ม มักถึงส้มๆ ไม่มีใครกินน้ำได้เนี่ยรสเนี่ยมัน มันสมบท แต่ว่าคันกินกับหมูก็สิรสสมประมาณจ้ะ ถ้ากินกับหมูก็เอา สมปกติ
I take a apple.
แซ่บคือกัน แต่ว่าคันมักมาแบบนี้
Get chocobo.
แบบนั้นก็แซ่บแบบสมปกติ
Ah, chocobo.
แซ่บ ละลายเปื่อย
Chocobo.
กระดูกเปื่อยออกเลย บ่เปื่อยออกนะต้มสองชั่วโมงอ่ะ เติมน้ำเธอเดี๋ยว สองชั่วโมงแซ่บแซ่บโอ้แซ่บแฮงเจ้าบอกกแซ่บแซ่บพี่น้อง ปิดแลบไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้กินกับข้าวเหนียวราดหน้า ไปแล้วจ้าฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ